ไอเบนไปไหน
กินเหล้าอยู่
โอ้โหจบเลย
ไปดิ หลังบ้านแล้วเราโอ้โห นี่เออลูกค้าซื้ออะไรหนู
สเตอร์พวก
สเตอร์
ตัวเนี้ยร้อยสิบห้าแล้วก็จานเบรก
แกน อ๋อจานเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
จานเดิมมีครับ
โซ่โซ่
นี่
อะไรจานนะ
สเตอร์
จานร้อยกว่าบาทครับเดี๋ยวผมดูให้
แล้วก็โซ่สเตอร์
นี่โซ่สเตอร์จิ้มให้เนาะจานเบรกอะหยิบนะ
จานเบรก
ไปไปไม่ใช่ไม่ใช่คราวนี้ถอยชั้นจานดิ โอ้โห ไปไม่รู้จักเปิดไฟลูกค้าเลยนี่ นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูของ โซนโค้งถมนะครับได้เลยบ้างเดี๋ยวพาไปดู นี่ ก็มีพังโคนนะครับ มีบัง ดีดนี่นี่ นี่เป็นเอ็มแฟลช แล้วก็บูท ก๊อก บางคนหน้าเทน่า นี่ อันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูลูกค้าเลย ไหนตัง นี่ โอ้โหตายไหมครับ โอ้มันจะเราจะลืมว่าถุงไปใส่ให้พี่เขานะแดงเราไปไหน อ่ะเออ ไปใส่ของให้พี่เขา นี่ ไป